อ่ะคอนเซปต์ถัดมานะครับคือคอนเซปต์ในเรื่องของ root pressure ก็คือแรงดันรากนะครับกับสิ่งที่เราเรียกว่า guttation นะครับ อันนี้พี่ขอโน้ตไว้ก่อนเลยนะว่า guttation เนี่ยปกติเนี่ยติวเตอร์เขาจะสอนว่า guttation มันคือ การคายน้ำ ในรูปของ หยดน้ำ นะครับปกติติวเตอร์เขาจะสอนแบบนี้นะครับซึ่ง กาทิ้งไปเลยครับเป็นคอนเซปต์ที่ผิดมากนะครับ guttation ไม่ใช่การคายน้ำนะครับมันไม่ใช่การคายน้ำในรูปของหยดน้ำเพราะว่าถ้าเราจำกันได้นะครับการคายน้ำของพืชเนี่ยมันเกิดจาก แรงดึงถูกไหมมันเกิดจากแรงดึงที่เราเรียกว่า transpiration pull นะครับ นิยามของการคายน้ำมันต้องเกิดจากแรงดึงครับ แต่การเกิด guttation ซึ่งเดี๋ยวพี่จะอธิบายนะครับว่ามันคืออะไร guttation มันเกิดจากแรงดัน หรือ pressure นะครับมันไม่ได้เกิดจากแรงดึงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การคายน้ำแน่ๆนะครับ คราวนี้อ่ะเรามาดูกันว่า guttation คืออะไรนะครับสมมุติว่าพี่มีรากใช่ไหมครับพี่มีรากแล้วพี่ก็ cross section รากออกมาดูนะครับซึ่งมันก็จะมีท่อลำเลียงน้ำเนาะที่เราเรียกว่าไซเลมนะครับ อ่ะพี่วาดง่ายๆแบบนี้แล้วกันสมมุติว่าพี่มีท่อลำเลียงน้ำอยู่นะครับที่เราเรียกว่าไซเลม อุ้ยแป๊บนึงอ่ะแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเหตุการณ์นี้ครับมันจะเกิดขึ้นตอน กลางคืนนะครับมันจะเกิดขึ้นตอนกลางคืนตอนที่ปากใบมันปิดนะครับตอนกลางคืนที่ปากใบมันปิดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะมีการปั๊มพวกแร่ธาตุครับ เข้ามาในไซเลม มันจะมีการปั๊มพวกแร่ธาตุนะครับเข้ามาในไซเลม เนาะจากบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆนะครับก็คือคอร์เทกซ์นะครับเข้ามายังไซเลมเนาะด้วยวิธี active transport อะไรก็ว่าไปนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อมันมีแร่ธาตุนะครับมาสะสมอยู่ในไซเลมมันจะทำให้ความเข้มข้นของของเหลวในไซเลมอ่ะมันเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ มันจะทำให้ความเข้มข้น ของของเหลวในไซเลมเนาะพี่เรียกมันว่าเป็น xylem sap นะครับ เพิ่มขึ้น ซึ่งพอความเข้มข้นของของเหลวในไซเลมมันเพิ่มขึ้นมันส่งผลให้ค่าของ water potential มันลดลงเนาะ นะครับอันนี้คือดูมาจากคลิปแรกนะครับในคอนเซปต์ในเรื่องของ water potential พอ water potential ในไซเลมมันลดลงนะครับทำให้มันลดต่ำกว่า water potential ของเนื้อเยื่อรอบๆนะครับ มันเลยทำให้น้ำเนี่ยมันออสโมซิสเข้ามาเนาะเพราะว่าน้ำเนี่ยเวลามันออสโมซิสครับมันจะออสโมซิสจากบริเวณที่มันมี water potential สูงไปหาบริเวณที่มันมี water potential ที่มันต่ำถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ ของเหลวในไซเลมมันมี water potential ต่ำเพราะฉะนั้น น้ำมันจะออสโมซิสจากบริเวณเนื้อเยื่อรอบๆนะครับที่มันมี water potential สูงกว่าเข้ามายังไซเลม แล้วลองคิดภาพนะ พอน้ำมันออสโมซิสเข้ามาในท่อไซเลมเยอะๆ มันจะเกิดแรงดันถูกไหมครับมันจะเกิดแรงดัน แรงดันนี้มันจะเกิดการดันน้ำขึ้นไปยังด้านบน เพราะฉะนั้นพอน้ำมันออสโมซิสเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเกิดแรงดัน แรงดันที่มันเกิดขึ้นอันนี้เราเรียกมันว่าเป็น root pressure เพราะว่ามันเกิดขึ้นบริเวณรากนะครับ เราเลยเรียกมันว่าเป็นแรงดันรากนะครับ เราเลยเรียกมันว่าเป็นแรงดันราก เพราะฉะนั้นไอ้ root pressure เนี้ยมันก็จะเกิดการดันน้ำนะครับขึ้นไปด้านบน นะครับ น้ำมันก็จะถูกดันไปด้านบนนะครับ และน้ำมันก็จะถูกดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปออกสู่รูบริเวณปลายใบนะครับ บริเวณปลายใบตรงนี้ครับ มันจะมีรูที่เราเรียกว่ารู hydathode มันมีเขียนให้ไหม ไม่มีอีก ชีวิตยากจังนะครับ hydathode นะครับ เนี่ยน้ำเนี่ยมันก็จะถูกดันออกมายังบริเวณรูนี้ครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์จริงๆที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มีน้ำเนี่ยถูกดันออกมายังบริเวณปลายใบนะครับ ออกมาทางรูที่เราเรียกว่า hydathode เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าไอเหตุการณ์นี้เราเรียกว่า guttation นะครับ การดันน้ำออกมาทางรู hydathode ตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันเกิดจาก root pressure ถูกปะ หรือแรงดัน พี่เลยบอกไงว่ามันไม่ใช่การคายน้ำแน่ๆ เพราะว่ามันเกิดจากแรงดัน ไม่ได้เกิดจากแรงดึง เนาะ